ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมยุทธภูมิ นามวงศ์นะครับ วันนี้นะครับรายการไหว้พระ หนึ่งพัน วัดนะครับ ผมเดินทางมาถึงวัดที่ สี่สิบหก แล้วนะครับ ที่นี่คือบนดอยอินทรีนะครับ วัดดอยอินทรีนะครับ ก็คือที่ตำบลดอยฮางอำเภอเมืองเชียงรายครับ ผมว่าหลายท่านยังไม่เคยขึ้นมานะครับ ตรงที่ ดอยอินทรีแห่งนี้นะครับ วัดดอยอินทรีนะฮะเป็นอีกวัดหนึ่งที่ผมจะมาพาท่านไปไหว้พระนะครับ วัดนี้มีความโดดเด่นมีความเป็นเอกลักษณ์ก็คือว่าเป็นวัดที่อยู่บนดอยสูงนะครับ แล้วก็อยู่ใน ในเขตพื้นที่ป่านะฮะดังนั้นนะครับวันนี้นะครับภารกิจหลักสำคัญของวัดนี้นอกจากจะอบรมสั่งสอนนะครับทางด้านพัฒนาด้านจิตใจแล้วนะครับ ยังเป็นวัดที่เป็นต้นแบบทางด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้ กิจกรรมการปลูกป่ากิจกรรมการ ทำแนวกันไฟกิจกรรมป้องกันการหมอกควันนะครับ ดังนั้นนะครับวันนี้นะครับผมพาท่านมาไหว้พระที่วัดดอยอินทรีแห่งนี้นะครับ เรามาชมกิจกรรมเกี่ยวกับ แนวคิดของเจ้าอาวาสแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่ดอยอินทรีแห่งนี้นะครับ พร้อมยังครับถ้าพร้อมแล้วเราไปไหว้พระลำดับที่ สี่สิบหก ที่วัดดอยอินทรีกันดีกว่าครับเชิญครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมยุทธภูมิ นามวงศ์นะครับ ท่านครับด้านหลังของผมนั่นแหละครับก็คือ พระพุทธโคดมนะครับอุดมโชคนะฮะซึ่ง พระพุทธรูปองค์นี้ก็เป็นพระพุทธรูปองค์ขนาดใหญ่นะฮะซึ่งตั้งเป็นสง่าราศีสวยงามมากนะครับ อยู่บนดอยหางแห่งนี้นะครับ ที่นี่คือพุทธอุทยานดอยอินทรีนะฮะที่นี่คือดอยอินทรีครับท่านครับ ดอยอินทรีนี่ค่อนข้างจะเป็นดอยที่ยัง คงอุดมสมบูรณ์ป่าไม้นะครับ ป่าดงดิบนะฮะแล้วก็คงเป็นดอยอินทรีที่ เป็นต้นน้ำลำธารทีเดียวนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมมาที่นี่เพื่อมาเยี่ยมชมพุทธอุทยานแห่งนี้นะครับ พุทธอุทยานดอยอินทรีที่ตำบลดอยหางอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนี่เองนะครับ ก็เป็นบรรยากาศ ที่ท่านอาจจะยังไม่เคยสัมผัสมาก่อนนะครับ เพราะว่าที่นี่คือนอกจากจะเป็นพุทธอุทยานทำให้เรามี อนุสติเกี่ยวกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วเนี่ยนะครับ ยังให้เราได้มีความศรัทธาแรงกล้าต่อศาสนาพุทธของเรานะฮะที่จะยึดมั่นและถือปฏิบัติอันมีมรรคอันมีองค์แปดนะครับ เป็นแนวทางปฏิบัติคือชาวพุทธเราพ้นทุกข์นะครับ ดังนั้นนะครับวันนี้นะฮะ ผมพาท่านมาที่นี่เพื่อมาชมความงามของพุทธสถานที่นี่นะฮะมาชมธรรมชาติ ของดอยอินทรีตัวนะครับ ท่านจะได้เห็น หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ที่ท่านอาจจะยังไม่เคยมาที่นี่มาก่อนนะครับ เราไปแอวไหว้พระแล้วก็ชมธรรมชาติที่นี่กันดีกว่านะครับ เชิญตัวผมมาเลยครับ วัดพุทธอุทยานดอยอินทรีย์ ตั้งอยู่ที่เลขที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดหมู่ที่หนึ่งตำบลดอยฮาง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เริ่มก่อตั้งและมาเริ่มทำโครงการร่วมกับกรมป่าไม้ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยได้รับคำแนะนำให้เข้าร่วมโครงการพัฒนาป่าไม้ หรือโครงการพระสงฆ์ช่วยงานด้านป่าไม้ จากเจ้าหน้าที่บริหารด้านป่าไม้เชียงราย และได้รับคำแนะนำ สถานที่จาก ท่านกำนันตำบลดอยฮาง ได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากเจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่อุทยาน ทหารค่ายเม็งรายมหาราชเจ้าบ้านทุกหมู่บ้าน นักเรียนนักศึกษาปกล้าประชาชน ข้าราชการทุกหมู่เหล่ามาช่วยกันปลูกป่า ดูแลรักษาป่า และได้รับอนุมัติโครงการจากกรมป่าไม้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเก้า จำนวน เก้าร้อยสี่สิบห้า ไร่ และได้รับ ตั้งเป็นพุทธอุทยานเฉลิมพระเกียรติ หรือโครงการพระสงฆ์ร่วมอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าไม้ จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จำนวน เจ็ดสิบเอ็ด ไร่ สองงาน ยี่สิบเอ็ด ตารางวา และได้รับการขยายพื้นที่ดูแลป่าไม้ร่วมกับกรมป่าไม้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ไร่ และได้รับประกาศเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าดอยอินทรีย์ เมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน แปดพันยี่สิบห้า ไร่ และได้รับอนุญาตสร้างวัดจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตั้งเป็นวัดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับพระมหากรุณา โปรดเกล้าพระราชทานวิสุงคมสีมา เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
ก็ ตรงนี้เป็นวัดพุทธอุทยานดอยอินทรีย์ได้ก่อตั้งขึ้นมาได้ร่วมกับกรมป่าไม้กรมอุทยานและทุกภาคส่วนได้สิบสี่ปีกว่าแล้ว โดยครั้งแรกนั้นได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ให้มาช่วยงานด้านป่าไม้เรียกว่าเป็นโครงการพระสงฆ์ช่วยงานด้านป่าไม้ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ท่านอธิบดีกรมป่าไม้อนุมัติให้ดูแลพื้นที่ตรงนี้ เก้าร้อยสี่สิบห้า ไร่ แล้วก็หน้าฝนก็ชวนทุกๆคนเนี่ยมาช่วยกันปลูกหน้าแล้งก็ช่วยดูแลกันไฟ นี้พอเราช่วยกันดูอย่างดูแลอย่างเข้มแข็งด้วยจิตอาสาทุกภาคส่วนแบบบูรณาการเรียกว่าโครงการบวรบ้านวัดราชการโรงเรียนทุกภาคส่วนมาช่วยกันฟื้นฟู ป่าตรงนี้ก็เลยสมบูรณ์ขึ้นในระยะเวลารวดเร็วห้าปีต่อมากรมป่าไม้ก็ ขยายพื้นที่ให้ดูแลเป็น หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ไร่ ก็ก็ช่วยกันปลูกช่วยกันทำฝายช่วยกันป้องกันไฟป่าจนป่าก็ฟื้นฟูในเวลารวดเร็วน้ำที่เคยแห้งก็ไม่แห้ง หน้าแล้งก็ไม่แล้งเวลาฝนตกน้ำก็ไม่ไม่บ่าทำลายเป็นน้ำป่าทำลายดินน้ำเพราะ ได้รับแรงจิตอาสาทุกภาคส่วนมาช่วยคราวนี้พอสิบปีป่ามันก็ฟื้นขึ้นในเวลารวดเร็วน้ำที่เคยแห้งไปก็กลับมามีน้ำเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นสัตว์ป่าทุกชนิดเนี่ย ก็หนีมารวมอยู่ด้วยก็ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็เลยได้มาทำแนวเขตประกาศเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าได้ แปดพันยี่สิบห้า ไร่คือมีเจ้าหน้าที่มาตั้งหน่วยคุ้มครองป่าคุ้มครองสรรพสัตว์ด้วยตอนนี้ แล้วตรงนี้นั่นดั้งเดิมเนี่ยสถานที่ตรงนี้เป็นนาข้าว เป็นไร่เลื่อนลอยของชาวบ้านซึ่งเขาก็บุกรุกทำไร่เลื่อนลอยทำลายต้นน้ำทางวัดร่วมกับทุกภาคส่วนก็ช่วยกันไถ่ที่คืนมาปลูกป่าฟื้นป่าแล้วก็บังเอิญโชคดี ตรงนี้มีนสสามอยู่เก้าไร่กว่าทางวัดก็เลย ได้คิดว่าถ้ามีป่าสมบูรณ์แล้วถ้ามีวัดอยู่ตรงนี้ด้วยก็คงจะดีเพราะว่าถ้ามีวัดอยู่พระพระสงฆ์ก็จะได้มีส่วนมามาช่วยดูแลอีกแรงหนึ่ง แล้วก็พระพุทธศาสนาเนี่ยกับป่าไม้เป็นของคู่กันด้วยพระพุทธเจ้าทั้งยี่สิบแปดพระองค์และทุกๆพระองค์เนี่ยก็ล้วนแต่ทรงตรัสรู้ในป่าล้วนแต่ทรงตรัสรู้ใต้ต้นไม้เพราะนั้นพระพุทธศาสนากับป่าไม้เนี่ยจึงเป็นของคู่กันคำสอนของพระพุทธเจ้าส่วนหนึ่งพระองค์ทรงสอนให้พระสงฆ์เนี่ย ปฏิบัติธรรมอยู่ตามโคนไม้อยู่กับป่าสอนให้กตัญญูต่อ ต้นไม้กตัญญูต่อสิ่งแวดล้อมดังที่พระองค์ทรงตรัสว่าคนเรา นั่งหรือนอนบนต้นไม้ใดไม่ควรหักกิ่งไม้นั้นผู้ประทุษร้ายมิตรเป็นคนเลวทรามเพราะนั้นพุทธศาสนาหรือพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์สอนให้กตัญญูต่อต้นไม้กตัญญูต่อโลกต่อสิ่งแวดล้อมไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วก็ช่วยกันแล้วก็ยังได้ทรงตรัสเอาไว้ว่าชนเหล่าใดปลูกป่าคุ้มครองรักษาชีวิตสัตว์ให้น้ำเป็นทานชนเหล่านั้นเนี่ยได้บุญทุกเวลาทุกก้าวย่างแห่งชีวิตเพราะนั้นการที่พวกเราวันนี้จิตอาสาทุกคนมาช่วยกันเนี่ย มาทำฝายมาฟื้นป่ามาทำสร้างแหล่งน้ำลำธารเนี่ยก็เป็น วนาโรปสูตรเรียกว่าเป็นทางแห่งการได้บุญตลอดเวลาทุกก้าวย่างแห่งชีวิตด้วยนั้นวัดนี้จึงก่อตั้งขึ้นมา เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองก็คือขออนุญาตสร้างวัดตั้งวัดแล้วก็ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดได้พระราชทานวิสุงคามสีมาแล้วก็หลังจากนั้นก็มี ทำพิธีปิดทองฝังลูกนิมิตตรงนี้เรียบร้อยเป็นวัดที่สมบูรณ์โครงนี้โครงการนี้จึงเป็นโครงการพิเศษ เรียกว่าเป็นโครงการบวร บ้านวัด ราชการช่วยกันผนึกกำลังรวมรวบรวมพลังจิตอาสาทุกภาคส่วนเนี่ยมาช่วยกันฟื้นฟูป่าและรักษาป่าตรงนี้ด้วยความสามัคคีพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า สุขาสังฆสาสามัคคีความสามัคคีของหมู่ชนก่อนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ บ้านใดสังคมใดมีความสมัครสมานสามัคคีบ้านนั้นสังคมนั้น จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเพราะนั้นขอพวกเราทุกๆคนจงมีความสมัครสมานสามัคคีกันร่วมแรงร่วมใจกันอย่าทะเลาะเบาะแว้งต่อยแตกแยกกันซึ่งความทะเลาะเบาะแว้งแตกแยกก็นำมาซึ่งความเดือดร้อนวุ่นวายนำมาซึ่งความทุกข์นั้นขอพวกเราจง มีอะไรก็จงร่วมด้วยช่วยกันเราอยู่ในโลกใบเดียวกันอยู่ในเมืองไทยด้วยกันอาศัยโลกใบเดียวกันเราก็ต้องเสียสละมาช่วยกันดูแลโลกใบนี้ด้วยความสามัคคีก็ขอเจริญพร
สำหรับวัตถุประสงค์ของการสร้างวัด พุทธอุทยานดอยอินทรีย์นี่ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นการเผยแผ่พระพุทธธรรมนำความสุข และความร่มเย็นมาสู่ปวงสัตว์ น้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า และเผยแผ่ศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทร เทพยวรางกูลและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ อีกทั้งเพื่อรักษาป่ารักษาธรรม รักษาชีวิตสัตว์ ร่วมอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าไม้ร่วมกับเจ้าหน้าที่และชาวบ้านทุกภาคส่วนโดยวัดเป็นศูนย์กลางที่เรียกว่าบวรบ้านวัดราชการโรงเรียน ร่วมกันรักษาป่าแบบบูรณาการ เพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเจริญรอยตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้ปรินิพพานใต้ต้นไม้ในป่า และก็เพื่อ ประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพื่อประโยชน์สุขของเทวดามนุษย์และสัตว์ทั้งปวง วัดนี้เป็นสมบัติของทุกๆคน การที่พระสงฆ์ขึ้นมาอยู่ในสถานที่นี้ก็เพื่อร่วมอนุรักษ์และฟื้นฟูป่า ร่วมกับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน เพื่อรักษาป่า ให้ประเทศชาติ ให้ทุกคน ได้มาอาศัยสถานที่ที่เป็นที่ปฏิบัติธรรม สร้างบุญกุศลร่วมกันทุกคนตามพุทธโอวาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงตรัสไว้ในวนโรปนสูตรว่า ชนเหล่าใดปลูกป่ารักษาสัตว์ป่า ให้น้ำเป็นทานชนเหล่านั้นได้บุญกุศลทุกเวลาทุกก้าวย่างของชีวิต บ่ได้มาครอบครองเป็นเจ้าของแต่อย่างใดเพราะทุกเพราะคนเราทุกคนเกิดมา มันมีอย่างติดตัวมาในโลกนี้ก็บ่ได้เอาอย่างติดตัวไป ดังนั้นขอหมู่เฮาทั้งหลายจงมาร่วมแรงร่วมใจกันรักษาป่าด้วยความสามัคคีกันเถอะ ครับนะครับก็ถือว่านะครับวัดนะฮะนอกจากจะเป็น แหล่ง อบรมบ่มเพาะนะครับพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณแล้วนะครับก็ยังมีภารกิจ เพิ่มเติมเข้ามานั่นก็คือการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่า อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้นะครับคือเป็นแหล่งต้นน้ำให้กับทางชุมชนได้ใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำต้นน้ำแห่งนี้นะครับณที่วัดดอยอินทรีย์ครับผมยุทธภูมินามวงศ์ครับรายการไหว้พระ หนึ่งพัน วัดมาถึงลำดับที่ สี่สิบหก แล้วครับลำดับที่ สี่สิบเจ็ด จะเป็นวัดอย่างนั้นนะครับปล่อยผมมาเลยครับ